เราเลิกกันเถอะ
อยู่ๆก็เสียหลักโดนคนรักกันมันหลอกก็มันทั้งช้ำมันทั้งช็อกน้ำตาก็แตกกระจายก็คนมันช้ำหนักต้องหลบไปพักใจก็ hurt นี่หว่าโดนทิ้งนี่น่าจะให้ละลายยังไงเป็นอะไรอ่ะยิ้มเข้าสิแค่ไปทำไมคุณไม่รักดีอ่ะกลัวอะไรอ่ะลุกขึ้นสิทำให้กูเสียดายเซ่เซ่ยิ่งทุกทิ้งยิ่งต้องสวยไม่ต้องแค่อะไร เพรียวเพรียวเข้าไว้เป๊ะรอไว้ก่อนยิ่งทุกทิ้งยิ่งต้องเสียไม่ต้องเพลียอะไร เอาให้แซ่บเข้าไว้สวยอย่าไปยอมพักผ่อน ต้องเอาให้เลิศค่ะทั้งหน้าและตรงผมต้องสวยให้สาสวยให้สมน้ำหน้าที่ทิ้งไปก็อย่าไปเสียหลักไม่รักก็ไปไปก็เรื่องของเขาเรื่องของเขาเดี๋ยวเราก็มีใหม่เป็นไรอ่ะยิ้มเข้าสิแค่ไปทำไมคนไม่รักดีอ่ะกลัวอะไรอ่ะลุกขึ้นสิทำให้เขาเสียดายเซ่เซ่ยิ่งทุกทิ้งยิ่งต้องสวยไม่ต้องแค่อะไร เพรียวเพรียวเข้าไว้เป๊ะรอไว้ก่อนยิ่งทุกทิ้งยิ่งต้องเสียไม่ต้องเพลียอะไร เอาให้แซ่บเข้าไว้สวยอย่าไปยอมพักผ่อนยิ่งทุกทิ้งยิ่งต้องสวยไม่ต้องแค่อะไร เพรียวเพรียวเข้าไว้เป๊ะรอไว้ก่อนยิ่งทุกทิ้งยิ่งต้องเสียไม่ต้องเพลียอะไร เอาให้แซ่บเข้าไว้สวยตื่นยันลำตัวนอน ซึมซึมเศร้าเศร้าไม่ได้นะให้มันดูซ้ำซ้อมไม่ได้นะถ้ามีคนดีๆมาเจอตอนนี้โอ๊ยตายตายมาเต็มมาเต็มเขาไว้อะให้มันดูดีๆเขาไว้อะถ้ามีคนทิ้งเราอุทานว่าไม่ไม่ไม่ยิ่งทุกทิ้งยิ่งต้องสวยไม่ต้องแค่อะไร เพรียวเพรียวเข้าไว้เป๊ะรอไว้ก่อนยิ่งทุกทิ้งยิ่งต้องเสียไม่ต้องเพลียอะไร เอาให้แซ่บเข้าไว้สวยอย่าไปยอมพักผ่อนยิ่งทุกทิ้งยิ่งต้องสวยไม่ต้องแค่อะไร เพรียวเพรียวเข้าไว้เป๊ะรอไว้ก่อนยิ่งทุกทิ้งยิ่งต้องเสียไม่ต้องเพลียอะไร เอาให้แซ่บเข้าไว้สวยตื่นยันลมตัวนอน